โอ้ย มาดิ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับเป็นเวลาหกโมงเช้าของวันจันทร์ที่ห้านะซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงตื่นมาเช้าขนาดนี้ก็เพราะคอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับมันต้องใช้หิน light clay อันนี้นะครับซึ่งโหมดที่ใช้ฟาร์มเนี่ยก็คือโหมดนี้นะครับสนามโปเกมอนซึ่งจะเปิดให้เล่นตอนวันจันทร์หกโมงเช้าถึงวันอังคารหกทุ่มนะครับแต่กูก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ากูจะตื่นเช้ามาทำไมในเมื่อมันมีเวลาถึงหกทุ่มวันอังคารก็นั่นแหละครับทุกคนคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยก็คือการจะมาทำ white kyurem มาสเตอร์ให้มันแรงที่สุดเท่าที่มันจะแรงได้นะครับแล้วเราก็จะลองเอาไป test กับคนในเซิร์ฟดูนะครับว่ามันสามารถเล่นแบบแรงที่สุดได้ไหมซึ่งก่อนที่เราจะไปปลดคุณสมบัติสามกับสี่ของมันเนี่ยค่า status และค่าพลังตอนนี้จะอยู่ที่สามล้านหนึ่งแสนนะครับพลังโจมตีอยู่ที่แสนสามนะประมาณนี้เดี๋ยวจะมีไป test ก่อนที่จะปลดคุณสมบัติด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้หรอกกูขอทำของก่อนก็สำหรับโหมดนี้นะครับก็จะเปิดตอนเวลหนึ่งร้อยนะครับก็จะมีแบบกดทองนะก็คือโหมดธรรมดาก็คือกดทองเรื่อยๆมันจะกดได้ประมาณกี่รอบปะจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็มีโหมดที่กดเพชรนะครับอันนี้คือมันจะแจกฟรีเนาะโอเคกูขอรอบฟรีก่อนแล้วกันเดี๋ยวเล่นให้ดูสักรอบสองรอบนะครับแล้วเราก็จะ speedrun ตัดไปตอนที่ได้ของพร้อมทำนะครับเพื่อจะไม่เสียเวลานั่นเอง นี่นะครับของรางวัลนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่อัพเทคนิคลับนะครับส่วนอันนี้จะเป็นกล่องที่มีโอกาสเปิด drop light clay นะ ตอนนี้ผมก็เล่นครบทุกโหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตมุมซ้ายล่างเนี่ยมันจะตันยี่สิบสี่ทั้งสองอันเลยนะครับอันนี้ยี่สิบนะคือกูบ้ามากกดจนตันอะเหี้ยเพชรหายเป็นหมื่นอะโอเคแล้วก็รับของรางวัลมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดดูกันนะครับว่าของเราจะพอทำไหมพอแหละไอ้เหี้ยเป็นหมื่นเพชรขนาดนี้เช็คแป๊บเนี่ยแปดพันเพชรไอ้เหี้ยโคตรเวอร์มาหีบอยู่ไหนวะอันนี้มั้งโอเคเดี๋ยวขอดูของหีบธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็หีบที่กูกดเป็นพันเพชรนะว่ามันจะต่างกันขนาดไหน อุ้ย light clay อันนี้ก็ light clay อันนี้ล่ะ อ๋อมันได้เยอะอุ้ยได้โคตรเยอะได้สิบลูกเลยเหรอ โอ้ให้เยอะมาก โอ้สิบลูกอะ โอเคตอนนี้อุ่นใจแล้วครับว่าเรามีของพร้อมทำแน่นอนเดี๋ยวขอไปดูแป๊บ นี่ปลดได้แม่งปลดได้สองตัวเลยนะน่ะไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มตะเลิดอีกตัวหนึ่งไม่มีนะครับผมไม่มีแบล็กนะแบล็กไม่ได้แลกมาเพราะว่ามันจะผิด plan นะครับเพราะว่าพี่เนี่ยจะทำโฮโอแดงนะครับไม่อยากจะเสียเพิ่มก็เลยเอาแค่ไว้ก่อนนะเพราะว่าของมีทำแค่นี้นะครับแต่ก่อนที่จะไปทำเนี่ยต้องไป test ก่อนนะครับไม่งั้นจะไม่เห็นความต่างนะเพราะงั้นแล้วผมจะ ห้อยผักกาดไว้ตัวหนึ่งแล้วกันจะไป test กับ top สามแล้วกันนะครับเพราะว่า top สองนี้ไม่ไหวนะ damage แม่งเบาเป็นตดเลยไว้ล่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะทำให้แรงได้ไหมนะต้องรอดูอีกที มาตอนนี้ก็รอดู damage ตอนนี้มันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง damage ตอนนี้ อืม ดู ulti นะครับ skill Z เลย โอ้โหเฮียกูถามจริง <laughs> กูถามจริง อ่ะเดี๋ยวเรา boost บริเวณนิดนึงนะครับ บริเวณของเราเนี่ยจะเพิ่ม ยี่สิบเอ็ด เอ ที เค และ Special เอ ที เค นะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายคิ สิบสาม โอกาสติดคิ ยี่สิบสี่ พลังโจมตี boost มาขนาดนี้ละ อือหือเฮียเกาะเกาะเหลืองไม่หายด้วยซ้ำอ่ะ มา อือหือ เตะ อืม damage ต้องใช้ kyurem ช่วยนะครับ ไม่งั้น damage ไม่พอ อืม โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคกูว่าเราไปทำกันเลยดีกว่านะ สภาพนี้แม่งไม่น่ารอด โอเคนะครับ เราจะมาปลดเทคนิคลับกันก่อนนะครับ ปัง สองพันสามร้อย นะครับ อ่าโอเค อัพตันเวลเก้านะครับ ดิ skill นะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ผมปลด สิบสอง ช่องไม่ได้เพราะว่าของไม่มีนะครับ ถึงปลดได้กูไม่ปลดให้มึงหรอก ไอ้เหี้ย กากชิบหาย มาแล้วครับ ปลดคุณสมบัติช่องสามกัน สำหรับคุณสมบัติช่องสามเนี่ยเราจะใช้เป็น Moon Blood นะครับ Moon Blood นี่เมื่อเราเริ่มต่อสู้เนี่ยจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Special Attack นะครับ ให้ตัวเองแล้วทุก turn ก็จะเสียเลือดนั่นเองนะ ก็เป็นการเพิ่มความโกรธด้วยนะครับโอเคเราก็จะมารีหาเลยนะครับ ใช้
สีฟ้าก่อน ไอ้จอ ออกอะไรวะนะคืออะไรอ่ะ
เก็บมาไว้ก่อนแล้วกัน
ออกเถอะออกเถอะ โอ้โห เฮ้ยกูถามจริงหมดแล้วเนี่ย
ไปสีม่วงเลยนะครับ ผมจะกดทีละใบนะ จริงๆไม่อยากใช้เลยนะครับ ใบนี้เพราะว่าจะเก็บไว้รอมันล่างแดงนะครับ อ่านี่มาละใช่ปะวะ โอ้ damage ชนะถ้ามันไม่ได้ใช้อะดิ เราต้องรีให้เจอนะครับ ผมไม่รู้ว่าการกดทีละใบนี่มันเปลืองหรือเปล่านะ หรือว่าเราควรกดสิบไปเลยดีวะ ได้ damage คีว่ะ อืม ไม่เอาแล้วกัน อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียส
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจอย่าไปสนอย่าซีเรียส
โอ้ กูไม่ไหวแล้วทุกคนกูขอกดสิบใบเลยไม่ไหวจริง ปึ๊บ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 ชึบชึบฮึบฮึบ สัตว์อีกรอบหนึ่ง ฮึบชึบฮึบฮึบอ่ามาละเหี้ยแม่งเสียโคตรเยอะ Moon Brush นะครับแล้วเราก็จะมาปลด หาไว้ไลท์กันนะครับแต่ก่อนอื่นผมขออัปเกรดให้มันเต็มก่อนละกัน ก็อัพเวลสิบเนี่ยจะใช้อยู่ที่สี่ร้อยห้าใบนะครับไป โป้ง อุ้ยพลังเพิ่มมา สามแสนเจ็ดหมื่น มาครับเราจะมารีหาคุณสมบัติไวไลท์นะครับ ไม่ออก ไม่ออกเออเหอเกลือเกลือ เกลือ หมดเยอะแน่ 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 โอ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just
้ยแปดไป ไม่เป็นไรมันมีถุงรางวัลอยู่ โอ้โหสี่พันแปดไอ้เหี้ย อืม สุดท้ายก็ต้องได้ทำอยู่ดีนะครับกูก็จะทำเลยแล้วกัน สุดท้ายมันก็ต้องได้ทำอยู่ดีอะไปไว้ไร วุบ ไว้ไร โอ้ยเชี่ยไว้ไร อู้ไว้ไร ไว้ไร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 อุ้ยขอร้องขอร้องขอร้อง โอ้โหเขาขอลายไอ้ขอลา สี่พันแปดร้อย เพชรกูกำลังจะปิวทุกคนช่วยผมด้วยครับ ยี่สิบแปดใบแล้ว อือหือ อือหือ ไปกันต่อ ไว้ไร เอื้อไว้ไร เอื้อกูถามจริง ไอ้ จี เอ็ม มึงมีจริงไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โห ไว้เลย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 อืม สองใบ อือหือ ไว้เลย ทุกคนครับผมทำเพื่อทุกคนเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กูด้วยนะ โอ้ย มาดิ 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 มาดิวะคุณสมบัติไว้ไลออกแล้วนะครับตอนนี้อันแรกผมก็ใช้ดากอนิกนะครับเจ้าให้แรงเลยอันที่สองก็คือเมื่อโดน skill ธาตุไฟโจมตีเนี่ยเราจะเพิ่มพลังโจมตี skill อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเนื่องสามรอบอันที่สามเราจะใช้เป็น Moonblood ที่เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค นะครับและอันสุดท้ายเพิ่มให้โปเกมอนที่มี เอ ที เค สูงสุดในทีม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Special Attack และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Speed นะครับทุกอย่างคือมัน buff damage หมดเลยแล้วก็อาวุธนะครับอาวุธเฉพาะตัวของมันเนี่ยมันแค่เพิ่มโอกาสติดคีเฉยๆนะครับเวลาได้ออกเป็นตัวแรกนะซึ่ง ไอ ดี ผมเนี่ยอัพคีมาเยอะอยู่แล้วมันติดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกูจะใช้เป็นสร้อยหยดน้ำแทนนะแล้วก็จะยืมกล่องคริของโฮโอมาใส่ด้วยนะครับเราจะทำให้มันแรงที่สุดเท่าที่มันจะแรงได้นะครับสำหรับเซตประดับเนี่ยจะใช้เป็นเซตโกดนะครับเซตโกดก็ล้างออฟมาสามช่องนะครับเป็น Special Attack สามช่องที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับริบบิ้นจะยืมของโฮโอมาใช้ก่อนนะครับบวก Special Attack อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่แรงให้มันรู้ไปตีบวกก็น้อยเกินนะครับผมขอสักสิบห้าแล้วกันบวกสิบห้าแล้วกันนะ เปลืองของอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้พลังไว้ผมก็ขึ้นมาหนึ่งล้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามันไปใส่แท่นด้วยนะเพื่อที่จะให้มัน boost พลังขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นมาอีกสี่แสนนะครับมาเราจะไปลองกับคนเมื่อกี้ใหม่นะครับที่เราโดนเขาตบมานะครับว่า damage มันจะขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะครับ มาเจอกูหน่อย นี่นะครับใต้ตีนเรามีคุณสมบัติไวไลท์นะครับเพราะว่าเราเทพสุดนั่นเอง อืมพังโลกก่อน มาดิ มาดิ ulti skill Z นะครับ ฮะ เดี๋ยวนะไอ้เฮียมันได้แค่นี้จริงๆเหรอวะ ฮึบอุ้ยอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ คือถ้าเป็นยูโนวานะไอ้เฮียแม่งหายทั้งทีมแล้วเนี่ยจริงๆนะโอเคมาจะลองรอบนี้ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ Special เอ ที เค เราอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับกับ kyurem ฝั่งนู้นอยู่ที่แค่แสนเดียวนะครับเอากูเกือบตายนะแม่งแสนเดียวเอากูเกือบตายอ่ะอันนี้ของผมคือ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ถามจริงเนี่ย ไม่เป็นไรเรายังสู้ตายนะครับ อืมโอ้ตายละ เฮ้ยแรงนะทำเป็นเล่นไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำ white kyurem master ให้มันเทพที่สุดเท่าที่มันจะเทพได้นะครับจริงๆปัญหานี้จะหมดไปเลยถ้ามึงขึ้นร่างแดงนะก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคนที่คิดจะปั้นตัวนี้เป็นตัวหลักตอนที่ยังเป็น master นะครับ
มึงคิดใหม่นะมึงคิดใหม่นะมึงแค่ทำอย่างเงี้ยมึงทำอย่างเงี้ย จบเลยนะคือมึงเอาตัวนี้มาคือมึงจบละคือมึงไม่จำเป็นต้องมาปั้นในแค่นี้เลยคือมึงเอาตัวนี้มายืนด้วยคือจบแล้วนะจริงๆนะ
ก็ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ข้างล่างคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็อยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่คิดจะเล่นตัวนี้ก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้เล่นใหม่นะครับก็ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ย
กูลงทุนมากเสียไป สองหมื่นสามพัน เพชรอีเหี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กูด้วยคลิปหน้าจะเป็นไรรอติดตามชมกันอีกทีแล้วเจอกัน